คลิปนี้เป็น สูตร2ตัวล่างครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับผมครับงวดที่ผ่านมา เข้าแต่เลข3นะครับงวดที่ผ่านมาเข้าแต่เลข3หลุดไปแล้วนะครับแล้วอยากจะขอลงอีกงวดหนึ่งครับผมครับอยากขอลงอีกงวดหนึ่งถ้าหลุด2งวดติดต่อกันถึงจะหยุดวางสูตรนี้นะครับ ก็ อยากจะขอลงอีก สักงวดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาก็ใกล้เคียงอยู่นะครับ ถ้าหลุด2งวดติดต่อกันถึงจะหยุดวางงวดสูตรนี้นะครับ แล้วก็จะเก็บไว้เทียบนะครับนี่ฮะผมเขียนไว้เสร็จแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาออก36นะครับ ตัวเทียบของเลข3ก็คือ5กับ5นะครับ ตัวเทียบของเลข6ก็คือ7กับ7นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะครับเอาไว้ใช้เทียบ สูตรก็คือ2ตัวล่างออก2ตัวล่างออก ตัวไหน แล้วก็เอามาวางงวดที่ผ่านมาออก36นะครับแล้วก็เอา หลัก10วางหลักหน่วยวางแล้วก็หาตัวเทียบ นี่นะฮะตัวเทียบของเลข3ก็คือ5กับ5ตัวเทียบของเลข6ก็คือ7กับ7ครับแคปสูตรเก็บไว้ดูนะครับ เก็บไว้ดูเล่นๆเทียบ ผมเคยได้จากสูตรนี้นะฮะแล้วผมเคยได้จากสูตรนี้แล้วผมทำบุญไป 75,000 คนเดียวนะครับร่วมสร้างโบสถ์ที่วัดทางพาดอำเภอเขาสวนกวางผมได้เพราะสูตรนี้นะครับ ผมก็จะเก็บไว้เทียบ นะครับ5กับ7บวกกันได้12 5บวก7บวกกันได้12ก็ได้เลข2เลข2นะครับ แล้ว คำนวณบวกกันแล้วได้ตัวไหน เราก็จะเอามารวมกันทุกตัวนะฮะตัวเลขที่เราเอามาวางเนี่ย เราเอามารวมกันก็คือ2 3 5 6 7นะครับ2 3 5 6 7ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ผมกันเบิ้ลไว้เลย2 2 5 5 7 7นะฮะ2 2 5 5 7 7นะครับ2 3 5 6 7ก็วินได้2 3 2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7 5 6 5 7 6 7นะครับ แล้วสูตร10หน่วยล่างงวดที่ผ่านมา สูตรหลัก10ล่างก็เข้านะครับ สูตรนี้เขาเดินมา1 2 3 4 5แล้วงวดที่6ไปหลักหน่วยครับงวดที่6ไปหลักหน่วย หลุดไปงวดหนึ่งผมก็เลยเอามาลงต่อแล้วสูตรนี้เขาก็เดิน เข้าที่เลข3นะครับ3 4 5 6ก็เข้าที่เลข3หลักหน่วยก็มานะครับงวดที่ผ่านมา เทียบกับ10ล่างไปก่อนเลยนะครับเอา10ล่างนะครับ10ล่างนี่สูตรเราใช้ หลักหน่วยครั้งที่4บวก1คงที่แล้วก็บวก1บวก1นะครับ หลักหน่วยล่างครั้งที่4นะครับ ก็คือเลข9นะครับ เทียบกันไปเลยครับ9นี่ออก3 6ก็เข้า มาทั้ง10แล้วก็หน่วยนะครับงวดที่ผ่านมาแล้วงวดนี้ หลักหน่วยครั้งที่4คือเลข9บวก1คงที่เท่ากับ10นะครับคำนวณได้0 1 2 3เนี่ย2 3ถ้าคำนวณตามสูตรนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ใช่ นี่ อันนี้นะครับผม สูตรหลักสิบได้คำนวณได้0 1 2 3นะครับผม0 1 2 3ก็ในสูตรนี้มีเลข2กับเลข3นะครับ เลข2กับเลข3แล้วก็ เอาเทียบหลักสิบนะครับก็อาจจะเป็น2 3 2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7อย่างนี้นะครับ เผื่อมีตัวเลขที่พี่น้องชอบนะครับเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามครับผมครับกราบขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุขคนนะครับเนาะที่ติดตามกัน ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะครับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม ขอฝากช่องนะครับผมครับช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผมครับเอาไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับเอาไว้เทียบกับ ค่ายอื่นๆนะครับเนาะ ฝากกดติดตามถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ เพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับผมครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับเพราะว่ามาออกบูธขายของนะครับ ออกบูธอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะฮะจากภูเรือนะครับไปเข้าดาวที่ภูเรือแล้วก็มาต่อที่งาน โคนมนะครับที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตามสูตรนะครับเป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ